ก็ตอนแพ้ท้องนะไม่ต้องทนทุกข์พอจะมีลูกตัวแม่นั้นเล่า แม่แสนจะทุกข์วันเหลือจะบรรเทาตัวแม่นั้นเล่ามันเป็นอย่างไร ประเภทหวานมัน แม่พลันเบื่อเหม็นนะอาหาร
ดูสิว่าแม่
เห็นนะ
สำเนียงอยากกินอะไร
เบื่อไม่หายเวลาอาเจียนนะกึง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 แม่แปลกใจ ชีวาแทบวายใจจะขาดร้อนร้อน ยามเมื่อแม่ แกแพ้ท้องไม่อยากกินดินซอพองนะไอ้ที่อ่อนๆนะแม่ไม่มีสุขว่าโอ้ยเป็นทุกข์ร้อนเริ่มตั้งนะอุทธรพอนาขึ้นมากระปลกนะกระเปรี้ยระเหียระห้อยเรียวแรงเหลือน้อยแม่ปวดแข้งปวดขาจะลุกนะจะนั่งนี่กำลังวังชาวเรียวแรงโรยราสุดจังนะประมาณ
เป็นอย่างไรแล้ว
กิน ไม่ได้
โอ้ยน่าสงสาร เขาว่านะแม่นะ แม่คนท้องแล้วแพ้ท้อง
มันคลื่นไส้เวียนหัว
ไม่ได้กินแล้วหงุดหงิด
ว่ากินไม่ได้ นอนไม่หลับนี่แม่กระสายกระสับนะโอนาสงสารแม่โหยแสนหิวเนอเบื่ออาหารมองข้าวในจานนะแม่น้องอาเจียน
อยากกินอะไรมากล่ะลูกแม่เอ้ย
อยากสดอยากข้าวพอกินข้าวไปคืนนะไม่มีสดชื่นคลื่นคลื่นเฮียนเฮียนอาหารถึงท้องแม่ก็จ้องอาเจียนเป็นลมวิงเวียนนะตลอดทั้งวันไม่อยากจะกินว่าอินทผลัม
โอ้โหอัตผาลำ ไปหาที่ไหนล่ะแม่มึง
ไม่รู้ละ
โนดไปตายเลยนะ
ก็ฉันอยากกินสักครึ่งกิโลก็ได้
โอ้ยตาย จะกินได้ไงตังไม่มีสักบาทโถ
ครึ่งกิโลก็100 กว่าบาทน่าจะใช้
โอ้ยดูสิ โอ้ใจเย็นแม่งใจเย็น
ไม่อยากจะกินว่าอินทผลัมอยากกินหูฉลาม ชาพองเต้ไข่ปลาคาเวีย เนี่ยชาเปลว่าไข่จระเข้อเมซอน
โอ้โห อยากแต่ละอย่างนะแม่มึงเอ้ย
พ่อมึง
สงสัย เศรษฐีจะมาเกิดนะ
เด็กมีบุญจะมาเกิดอย่างนี้แม่มึง
ก็ดูดิ แม่จ๋าหนูอยากกินไข่จระเข้อเมซอนนะ
จะออกละเข้
พี่สำรวยจ๋า พี่สำรวยแก้วสี
คนไหนแล้ว
จ้า
ตอนนี้คุณแม่สำเนียงอยากจะกินไข่จิ้งจกไอ้ไข่จระเข้อเมซอน
ว่าไปรุ่น
เราไปในครัวกันไปหาไข่จิ้งจกให้คุณแม่สำเนียงเขากินหน่อย
ใจเย็นๆแถวนี้
มาแล้วมาแล้ว
สาธ
โอ้ยอย่าเรียกุแม่เลยเรียกพี่นะ
ครับ
กราบขอบพระคุณนะคะ
กราบขอบพระคุณนะครับ
นี่ได้กินแล้วไข่จระเข้อเมซอนหมอพยนต์
อันนี้ทักทายกันทุกเช้าเลยตี 5คุยกันแล้วทุกวัน
อยากกินนักกระท้อนที่ลพบุรีอยากจะกินชูชีปลาหมอตัวใหญ่อยากกินแปะซะปลาช่อนหม้อไฟวรีบหามา
กราบขอบพระคุณ นะครับ พี่สำรวยแก้วสีนะครับมากๆเลยเนาะ
ไม่งั้นน่าดู
เป็นเพราะก่อนเลือด เป็นเพราะก่อนเลือดมันเกิดวิบัติละเป็นกรรมของสัตว์ ที่แทรกแซงถ้ากินเผ็ดร้อนอย่างรุนแรงบางคนนะก็แท้งลูกออกมาฉันขอจำแนกแจกแจงสักนิดนะ ได้กินหรือยังอะที่อยากกินนะลูก
ได้กินไข่จระเข้มา100อะ
อุ้ยได้
ได้กินบ้างแล้วประปรายไม่เป็นไร
ผลไม้ยังไม่ได้กินเลย
เอากินผลไม้บางบานเลยเนี่ย
เดี๋ยวจะขอผลไม้สักหน่อย
ตั้งอยู่หน้าเครื่องบายสี
แม่มึงอยากกินอะไรก็อยากนะอย่างเดียวไม่อยากกินนะ
อะไรอ่ะ
หมู
ปูแพง
แพง
โอ้ ทุเรียนเมืองนนท์หน้าที่ผลโตโตอยากจะกินส้มโอ นครชัยศรีว่ากินส้มบางมด
มาแล้วมาแล้ว
ที่รสหวานดีถึงแพงเต็มที่ให้ได้รับทานอยากจะกินสับปะร
ขอบคุณค่ะ ดู
ดนะ
เห็นไหม
มาแล้ว
ถิ่นนี้ถิ่นเศรษฐี
แม่จ๋า
นะสาธ
กราบขอบพระคุณทุกๆท่าน
ุ
ขอให้ร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีขอให้สุขภาพแข็งแรงปลอดโรคปลอดภัยจ้าแม่
เลยครับขอให้ร่ำขอให้รวย
สาธุ
จ๋า
แม่อยากจะกินมะเฟืองแม่อยากจะกินมะไฟอยากกินลำไย
อยาก โอ้โหสุดยอด
ลูกเงาะเมืองจันทร์อยากจะกินมังคุด
น้ำลายไหลเลยเชียวพี่
ละมุดสีดาอยากกินน้อยนา มาจากเมืองจาล
อยากกินองุ่นที่ผลงามงามอยากจะกินมะขามที่ฝักเครื่องวาลิ้นจีลำไย
โห
มาไฟมาเฟืองนะ
น้ำลายไหลเชียว
ที่สุกที่เหลืองมีอยู่มากมายอยากจะกินแบงค์ร้อยของยายทุเรียนสักทียายทุเรียนใจดีเดี๋ยวเขาก็เอามาให้
โอ้ จ้า
คุณยายทุเรียนว่านั่งอยู่ตรงไหนรีบมาไวๆซื้อให้แม่กิน
ยังไม่เจอยายเลย
คุณลุงหนุน คุณป้าเชื่อ
คุณป้าจ๋า หลาน
ลุงหนุนป้าเชื้อนั่งอยู่ตรงไหนรีบมาไวๆไม่รีบมาทางนี้วันนี้คุณแม่เขาแพ้นาคีลุงหนุนช่วยทีป้าเชื้อใจดี ป้าเชื้ออยู่ไหน โอ้โห
โอ้โหคุณย่า
คุณยายทุเรียนแน่ๆเลยเนี่ยใช่คุณยายทุเรียนไหมคะโอ้คุณยายเจ้าขา
ขอให้คุณย่าแข็งแรง
แม้หนูก็ทรมานคุณยายเนาะโอ
สาธ
กราบขอบพระคุณคุณยาย
้ยขอให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงนะคะ
อยากให้หลานแข็งแรง
นะครับ
เดี๋ยวคุณยายนั่งอยู่ตรงนี้เองเหรอ เดี๋ยวคุณยายไม่ต้องลุกมานะคะรอบหน้าแบงค์ใหญ่ๆอ่ะเดี๋ยวหนูเดินไปหาคุณยายเองนะคะ
นาน
ไม่ค่อยจะงกเลย
สงสารคุณยายเอา กินอะไรอีกล่ะ กินอะไรกันดีอีก
สมมุ่งมา่
อันนี้
อันนี้คุณ
ปรารถนา
โหกราบพระคุณอย่างสูงนะคะ
ชื่อ ถามชื่อเสียงเรียงนามด้วยชื่ออะไรจะได้ไม่ต้องเรียกซ้ำ
คุณ
ป้าเชื้อ
อ๋อป้าเชื้อลุงหนุน
เดี๋ยวติ๊กไว้ด้วยติ๊กไว้ด้วย
คุณ วิชัยนั่งอยู่ตรงไหนเอ้าคุณบุญนาคนั่งอยู่ตรงไหน เขาว่าสองคนเนี้ยน้ำใจดีดี วันนี้คุณแม่เขาแพ้นาพีนามสกุลเพิ่งมีอยู่ไหนกันเอ่ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว กราบพระคุณนะคะ
กราบขอบพระคุณนะครับคุณป้า
คุณแม่บุญนาคใช่ไหมคะ
ระวังล้มไปเข่าไม่ดี ระวังล้มเข่าไม่ดีระวังล้มกราบขอบพระคุณไปอย่างสูงเลยนะครับ
โอ้เจ็บ ขาไม่ค่อยดีนะคะขอให้สุขภาพแข็งแรงไวๆนะแม่จ๋า จะเป็นสีแดงหรือว่าเป็นสีม่วงนี่ก็ไม่ต้องห่วงของดีทั้งสิ้น สงสารคนท้องขอให้ได้กินนี่แม่คงไม่หมดสิ้น ไม่ควรเสียดายการแหล่แพ้ท้ ร้องบอกให้ทราบใช่ควรเจ้าภาพควรจ่ายนะก็จ่ายจะเป็นร้อย200อย่างน้อยหนึ่งใบว่าแล้วแต่ที่ใจสร้างบารมีได้กินแบงค์ร้อย
เป็นอย่างไรเล่า
อร่อยเต็มที่นะไม่อยากอย่างนี้เจ้าภาพก็รีบมาให้เดี๋ยวแม่เจ้าของงานจะบ่นรำคาญ กวนใจ จึงร้องบอกพ่อจ๋า แม่จ๋า อย่าไปเสียดงเสียดาย ก็แค่ กระดาษ ใบ เดียว
ยังไงกระดาษใบเดียว
โอ้นี่ไม่ตายหายากมากเลยกระดาษใบเดียว เนาะแม่เนาะ